ก็จังหวะพูดเล่นพูดจริงเลย
เอาแม่ว่าจริงไหมอันนี้แม่ว่าจริงไหมใช่ เออ
ก็พูดไม่ยุดไปทีว่ากูจะเอาอะไร
เอาก็นั่นแหละ
วันนี้เรามาดูเกี่ยว
ยัดปาก
ก็นั่นแหละแต่เพื่อนกเขาเขาก็รู้ว่าแม่พูดเล่นไงเขาก็ไม่โกรธ
กับอ่ากระเป๋า เสื้อกล้ามนะคะ กระเป๋าเสื้อกล้ามเนี่ยมันจะที่บริษัทเราเคยทำนะคะมันก็จะมีอยู่สองแบบค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงโกรธใช่ปะล่ะ
คือกระเป๋าเสื้อกล้ามที่ตรงนี้เย็บเป็นวงกลมเลยนะคะ
เวลาพูดเล่นกับเขาพูดได้แต่พอเขาพูดเล่นบ้างโกรธเขาซะงั้น
อ่า แพทเทิร์นมันก็จะเป็น
ไม่แฟร์เลยแม่ใหญ่
พอพอตรงนี้เป็นวงกลม แล้วตรงนี้ก็คือใช้สะพายไหล่ได้ อ่า โดยมากก็ขนาด จริงๆขนาดมาตรฐานถามว่ามีไหมมันก็ไม่มีนะคะ มันแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้ไซส์ที่เท่าไหร่ แต่อันนี้ก็โดยทั่วๆไปก็มาวัดจะได้อยู่ประมาณ
เป็นผ้าขาวม้าก็สวยนะ
ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ความสูง ยี่สิบสอง นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้วโดยรวมนะคะ จากซ้ายไปขวาก็ สี่นิ้วครึ่งค่ะ อันนี้คือแบบแบบแรกนะคะ แบบที่สองก็จะมี เป็นกระเป๋าเสื้อกล้ามเหมือนกัน แต่ว่าเป็นทรงอีกแบบหนึ่งก็คือ เราจะสังเกตเห็นหูตรงนี้ไม่เหมือนกัน หูของเขาไม่เหมือนกันนะคะ หูตรงนี้เราใส่แขนแล้วก็คล้องไหล่ได้เลย แต่หูแบบนี้ มันก็สะดวกตรงที่ว่าเราคล้องคล้องแขนได้ แล้วก็คล้องไหล่ได้ แล้วก็ หิ้วได้แบบนี้เนาะ เออ ก็เป็นแพทเทิร์นตัวเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเวลาเราเย็บเราจะเย็บต่างกัน ไอ้ตัวนั้นเราเย็บมาอย่างนี้เนาะ ไอ้ตัวนี้เราก็เย็บมาอย่างนี้ แล้วถ้าเราจะใส่ลายลายพิมพ์อะไรแล้วก็ใส่ลงไปตรงกลางตรงนี้ได้
จริง
ส่วนการต่อก้นหรือไม่ต่อก้นเนี่ย
หรือจะเอากระเป๋าเล็กเคลียร์นะเนี่ย
อะไร
ไม่มีคนอยู่ออฟฟิศ
มันก็แล้วแต่ลักษณะของชิ้นงาน
แล้วบอกหาว่ามาไม่บอก
ลักษณะของผ้า
ไม่บอกว่าเอ้าคุณประเสริฐผมไม่บอกได้ไงผมก็บอกคุณประเสริฐคุณประเสริฐก็ยังส่ง
หรือว่าเราอยากจะทำให้มันมี
location ให้ผมเลยเออ
ให้ให้มันมีอ่าตัดต่อลาย
แล้วทำไงวันนี้
เขาบอกว่า
อาจจะอยากให้ก้นเป็นลายตรงเนี้ยแล้วก็ใช้เป็น
ไม่ไม่โทรมาบอกผมก่อนเลยไม่มีคนอยู่ไปส่งที่บางปะกงต่อให้ได้ไหม
งานตัดต้นตัดตัดต่อไปนะคะหรือว่าอยากให้ตรงนี้เป็นลายก็ใช้การตัดต่อไป
ออกไปอีกนิดหน่อยได้ไหมแต่แต่แต่ผมออกค่าใช้จ่ายให้
หรือว่าจะถ้าจะ
เอา
ตัวเองว่าไงอ่ะของอยู่บนรถแล้วแล้วแล้วต้องไปไหนต่อ
ให้เป็น ชิ้นแพทเทิร์นสองชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ชิ้นหนึ่ง
ก็มีขากลับก็แวะตรงนู้นตรงนี้มีอินเนอร์มี
อันนี้ชิ้นหนึ่งแบบนั้นก็ได้ อันนี้จะเป็นสีสี
อะไรอีกอะไรเอาแล้ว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 เราเอาวางไว้ตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
อันนี้มีงานพิมพ์
ถ้าทำผ้าขาวม้า
มันเป็นลัง
อันนี้เป็น
ละเอียด
อยู่อ่ะ
งานพิมพ์ตรงนี้ค่ะ
ขายดีนะประตู
อยู่เลยบอก
อันนี้มีตัวลูกด้วย
เขาคิดมากเลย
นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
ตัวเองก็ต้องถ้าเกิดเราบอกเขาว่ารถเราก็ต้องไปที่อื่นเราก็มีนะ
แล้วถ้าเป็นผ้าล่มอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีห่อ
นี่ก็บอกแล้วว่าต้องไปที่อื่น
เนี่ยค่ะ จะเป็นห่อแบบนี้
อันของใครอ่ะ
อันนี้ก็ต่ออันนี้
เออ
อันนี้จะเป็นผ้าห่อก็จะเป็นผ้าในตัวเนี่ยค่ะห่อ
ลองโทรหาคนของเราก่อน
ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเราดูอย่างนี้นะเป็น
ลองโทรหาคนของเราก่อนว่าแถวนั้นมันฝากใครได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ลักษณะวงกลม
มีร้านคงร้านค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยพอฝากใครได้ไหมลองให้คนของเราดูก่อนก็ได้แล้วค่อยโทรหาเขา
อันนี้มีตัวลูกด้วย ก็เป็นกระเป๋าพับเก็บได้ ไปในตัวนะคะ ก็จะเวลาใช้งานแล้วก็กดตรงนี้ออก กดตรงนี้ออกแล้วก็อันนี้เราก็พับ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 แล้วก็ยัดใส่ไปในใบเล็กนี้ แล้วก็แปะติดก็สำหรับ หน้าฝนหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ยงอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็จะสะดวกดีแล้วก็ประหยัดพื้นที่แล้วก็ประหยัดในการจัดส่งด้วยค่ะ
เหรอแล้วมันเอาเข้าไปในบ้านเขาได้ป่ะ
สำหรับกระเป๋าเสื้อกล้ามก็มีสามลักษณะอย่างที่แจ้งไป
เออ
วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็ล็อกหน้าบ้านไว้เหรอ